สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำนะคะ แนะนำเป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ราคาเพียง หกแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะคะทุกคน พิกัดอยู่ที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะ หมู่บ้านพรพรรณนะคะทุกคน ท่านใดกำลังมองหาอยู่นะคะ ก็เข้าไปรับชมกันก่อนได้เลยนะคะ น่าอยู่นะคะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะทุกคน ดูจากรูปแล้วโอเคเลยค่ะบนพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ มี สอง ห้องนอนค่ะ หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ยังมีที่จอดรถได้ด้วยนะคะทุกคน อยู่ใกล้ตลาดสดโชคชัยนะคะ อยู่ใกล้ถนนใหญ่ค่ะ ใกล้โกบอลเฮาส์นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อไปได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรในคลิปก็ได้นะคะ หรือว่าจะดูเบอร์โทรที่ใต้คลิปก็ได้นะคะทุกคน เป็นเบอร์โทรของเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ ก็สามารถติดต่อไม่ว่าจะคุยติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าท่านใดต้องการเข้าไปรับชมนะคะ ก็สามารถโทรนัดกันล่วงหน้าได้เช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อน พบกับ JK โน ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ